ศรชลภาค 2 ครับบูรณาการร่วมกับทัพเรือภาคที่ 2 ไปทำการจับกุมเรือประมงดัดแปลงบรรทุกน้ำมันเถื่อนพร้อมกับลูกเรือแล้วก็น้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลรวมกว่า 10,000 ลิตรครับ ทางศรชลภาค 2 ครับได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่ครับบอกว่า มีเรือประมงที่ลักลอบค้าน้ำมันเถื่อน เอามาขายให้กับเรือประมงอื่นในทะเลอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาครับ ทางด้านของท่านพลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรืองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 หรือศรชลภาค 2 ก็เลยสั่งการให้เรือต112 และเรือต236 ออกปฏิบัติการตรวจสอบและจับกุมครับ ผลการตรวจสอบก็ไปพบกับเรือประมงลำดังกล่าวที่มีพฤติกรรมลักลอบค้าน้ำมันให้กับเรือประมงในพื้นที่ ได้ทำการจับกุม 1 ลำ บริเวณระยะ 7 ไมล์ทะเลห่างจากทุ่นไฟปากร่องน้ำสงขลาซึ่งอยู่ในเขตน่านน้ำภายใน มีชื่อเรือครับ ชื่อเรือว่า วายุพัฒน์ 92 ซึ่งเป็นเรือประมงดัดแปลงบรรทุกน้ำมันผิดกฎหมายพร้อมด้วยลูกเรือจำนวน 4 คนจึงได้ทำการควบคุมเรือประมงดัดแปลงบรรทุกน้ำมันเถื่อนผิดกฎหมายเป็นของกลางพร้อมกับลูกเรือทั้งหมดเดินทางกลับมายังท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่ 2 เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ